ไม่ต้องตกใจครับทุกคน เพราะว่านี่มันคือไพ่กินได้ เดี๋ยวผมอะจะไปแกล้งทุกคน มาดูสิว่าทุกคนจะตกใจไหม ไปดูกันครับ เจ๊ ดูอะไรอยู่หรอ
เอ้าเห็นเจ๊หัวเราะอยู่เจ๊ก็ต้องดูคลิปตลกดิคิดว่าเจ๊ดูคลิปผีแล้วหัวเราะหรือไงไม่น่าถาม
กวน เดี๋ยวจะทำให้ขำไม่ออกเลย เดี๋ยวเจอเซียนเกาจิ้ง
เล่นอะไรอะชิต้า
อ๋อ ว่าจะดูดวงไพ่ซะหน่อยอ่ะ
ฮะชิต้าดูดวงไปเหรอ
เป็นดิ ทั้งความรัก โชคลาภ ทั้งเงินทอง สมหวัง ผิดหวัง เขาดูได้หมดแหละ
เฮ้ยจริงดิดูให้เจ๊หน่อยดิ
เจ๊จะดูอะไร
เนื้อคู่ดิดูให้หน่อยดิว่าเจ๊อะจะมีโอกาสได้แฟนเป็นโอป้าเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างป่ะ
เจ๊ โอปป้า ฝันไกลปะ เอาอบไปก่อน
เฮ้ยดูให้หน่อย ทำไงอะ
ได้ เดี๋ยวดูให้ เขาอะแม่นอย่างกับตาเห็น เลือกมาหนึ่งใบ แค่ใบเดียวอะก็พลิกชีวิตแล้ว
รอดูให้เจ๊หน่อยนะว่าเจ๊อะจะได้โอป้าหล่อรวยตีขาวสูงยาวเขาดีกับเขาหรือเปล่าอะ
พอเจ๊เลือกมา ได้ไพ่ที่มีหัวใจใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงอะโหสุดยอด
จะไม่รู้ได้ไงเจ๊ก็เนี่ยข้างหลังเห็น
โธ่เฮ้ยนึกว่ามีตาทิพย์แล้วสรุปไงเนี่ยเจ๊จะได้ไหมแฟนโอป้า
มันต้องสัมผัสถึงจะรู้
เป็นไงได้ไหม
สัมผัสอย่างเดียวมันไม่พออ่ะ มันต้องลึกซึ้งมากกว่านี้ มันต้องกิน
เฮ้ยกินเข้าไปได้ไงคายออกมาเดี๋ยวติดคอเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพอเจ๊พอ
เฮ้ยทำไมคายออกมาแล้วใช่ไหม
เปล่าอร่อยดี
เฮ้ยชีต้าคายออกมาติดคอ
โอ้ย โอ้ยหยุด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 
จะกินเข้าไปทำบ้าอะไรเดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก
มันไม่ติดคอหรอกมันกินได้
เอาเฮ้ยเราจะกินทำไมอีกอะคายออกมา
โอ้ย
มันจะกินได้ไงไพ่มันเป็นพลาสติกเดี๋ยวก็ได้ไปล้างท้องหรอก
อ่าตกใจดีมันไม่ใช่ไพ่พลาสติกมันคือไพ่กินได้
ฮะไพ่อะไรกินได้
อ่ะเจ๊ไม่เชื่อลอง เป็นไงกินได้ไหม
อืมฮะกินได้ฮะเหมือนขนมกระดาษเลย
อ่าตกใจดิเห็นเขากินไพ่อ่ะ
ตกใจดิคนบ้าอะไรเอาไพ่ไปกิน เออแต่ก็อร่อยดีแฮะ
เอาไปแกล้งแม่กัน
เอาดิ
แม่ แม่เปลี่ยนไป
อะไรเหรอนี่น้อง
แล้วแม่ไปไหนเนี่ย
อืมใช่น้องแม่ไปไหนเนี่ย
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมหาแม่ทำไม
ไปเจ๊ไปหาแม่กัน
เดี๋ยว
ทำไมเจ๊ อ๋อ
น้อง สนใจอยากดูดวงไพ่ไหม
ใช่
ไม่อะน้องไม่ชอบดูดวง
ดูหน่อยสิจะได้รู้ว่าอนาคตอะจะเป็นยังไง
ใช่ดูหน่อยเถอะ
ไม่อะน้องไม่อยากรู้อนาคต
น้องถ้าน้องดูดวงอะน้องสามารถรู้ได้เลยนะว่าในอนาคตอะน้องจะรวยหรือน้องจะจน
ใช่น้องจะรู้ด้วยว่าน้องจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอ่ะ
ใช่
ไม่อะน้องไม่อยากรู้ปล่อยชีวิตมันเป็นไป
เจ๊ตาม
จะมาตื้ออะไรจากน้องน่ะ
เจ๊ก็แค่อยากให้น้องดูดวง
ใช่น้องแค่เลือกมาใบหนึ่ง ใบเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตน้องได้
ฮะหยิบก็หยิบตื้นอย่าง น้องได้ใบเนี่ยมันหมายความว่าไง
เจ๊จัดการสิ
ได้เดี๋ยวเจ๊จัดให้ ใบนี้เขาเรียกว่าเอ็ดข้าวหลามตัด
แล้วไงเจ๊ตัวน้องจะเป็นไง
ดวงน้องอ่ะจะลุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้ง
ใช่ โตขึ้นอะไรก็ขวางทางน้องไม่ได้ เพราะว่าน้องจะเป็นซุปตา
ฮะ
ใช่ เป็นซุปตายังไม่พอนะ แต่น้องอ่ะจะเป็นเจ้าคนนายคน เป็นมหาเศรษฐี
ลอก ที่มั่วกันมันเนี่ย
ไม่ได้มั่ว แต่ถ้าเจ๊สัมผัสมากกว่านี้นะ เจ๊ดูได้ถึงบั้นปลายชีวิตเลย
เฮ้ยเจ๊ กินไม่ได้ไง เดี๋ยวก็ติดคอหรอกเจ๊
ไหน ขอสัมผัสดวงน้องหน่อยสิ
เฮ้ยเฮีย บ้าปะเนี่ยเอาไพ่ไปกินน่ะ
ตกใจอะด
เหวิอดิเหวอดิไม่ต้องตกใจน้องเนี่ยมันไพ่กินได้
ฮะไพ่กินได้
ใช่ มันเป็นไพ่กินได้ เจ๊กับชิต้าจะมาแกล้งแม่ แต่มาเจอน้องก่อน ก็เลยเอามาปั่นน้องเล่นอ่ะ
อ๋อ น้องก็ตกใจอยู่ไพ่มันกินได้ไง
โอ้ยตอนนี้ลูกแมวกินอาหารเก่งกันจริงๆเลย
เฮ้ยแม่มาแล้วแกล้งแม่กัน
น้องเราด้วย
มีอะไรกันเนี่ย
เลือกไพ่มาหนึ่งใบแม่ หนูอะจะทำนายชีวิตแม่
ฮะ เลือกไพ่มาหนึ่งใบ
ใช่ ชิต้าดูดวงแม่น
หรอ
ใช่แม่ แม่งยังกระตาเห็น
หรอ เออไหนลองดูสิว่าเมื่อไหร่แม่จะรวยสักที
ไพ่แม่อะมีหัวใจใช่ไหม
เฮ้ย รู้ได้ไงอะ ชิต้ามีตาทิพย์บอ
ก็ข้างหลังมาเห็นนะแม่
โธ่แม่ก็คิดว่ามีตาทิพย์แล้วจะดูดวงได้ไหมเนี่ย
ดูได้แม่ มีขึ้น
ชิต้าไม่ใช่ท่านพี่น้องหญิง
ตลกแล้วจริงจังหน่อยดูสิว่าแม่จะรวยเมื่อไหร่
เล่นนิดหน่อยนะแม่ มาจริงจังแล้ว
เป็นไง อีกนานไหมกว่าแม่จะรวยอะ
มันมองไม่ค่อยชัดเลยแม่ ต้องสัมผัสข้างในอ่ะ
เฮ้ยกินไพ่เลยเหรอขายออกมา ขายออกมา เร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
ขาย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็นไงล่ะแกล้งแม่
บอกให้คาย
โอ้ ตายตายตายแน่ชิต้า
คายออกมา
โอ๊ยพอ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 
คายออกมายัง
มันไม่ต้องขายแม่ มันเป็นไพ่กินได้
ฮะ ไพ่กินได้
เออ
<laughs> ไพ่กินได้แม่เพราะเรามาแหย่แม่เล่นเฉยๆ
ฮะ แย่แม่
ใช่แม่ก็เนี่ยมันไพ่กินได้เอามาแหย่แม่นั่นแหละแต่ไม่นึกว่าแม่จะตีหนูสตุบหลายตุบเลยเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
เอาก็ใครจะไปรู้ล่ะอยู่ดีๆก็กินไพ่เข้าไปกลัวจะติดคอสิก็เลยจะช่วย
โอ้
เป็นอะไรเนี่ยจะแกล้งเขาโดนเองซะหลายตูบเลย
ช้ำไปหมดแล้วเนี่ยน้องถ้าทุกคนอยากรู้นะครับว่าไผ่เนี่ยรสชาติเป็นไงไปหาซื้อกินกันได้นะครับโอ้ยช้ำหมดแล้วเนี่ย
สมแกล้งแม่ดีนะ
เจ็บหมดแล้ว